นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอยู่ในที่ที่สมควร เป็นอุดมมงคล คำว่าปฏิรูปเทสวาโสนั้น แยกออกแปลเป็นสามบทคือ ปฏิรูปะ คือ สมควรเหมาะสม เทสะ คือถิ่นที่อยู่กล่าวคือสถานที่อาศัย บ้าน เมือง ประเทศ และวาสะ คือการอยู่ แปลรวมกันว่า การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เบื้องต้นต้องทำความเข้าใจว่า คำว่าเทศะกล่าวคือถิ่นที่อยู่ทั่วไปนั้น จะเป็นบ้าน เป็นเมือง หรือเป็นประเทศก็ตาม ลักษณะของถิ่นที่อยู่เหมาะสมจะเป็นอย่างไร เราจะต้องหาความเข้าใจเองตามสมควรแก่กาลเทศะ ก่อนอื่นนั้น เราควรทราบลักษณะของถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสม ในปรมัตถโชติกาบ้าง ในมงคลัตถทีปนีบ้าง โดยใจความ เป็นสามในดังต่อไปนี้ ในที่หนึ่ง ถิ่นที่มีบริษัทสี่คือ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสัญจรไปมา มีการบำเพ็ญบุญดำเนินอยู่ และมีนวังคสัตตุศาสตร์ คือ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ จัดเป็นถิ่นที่เหมาะสม ท่านเรียกการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมนี้ว่าเป็นมงคล เพราะเป็นถิ่นที่อำนวยให้ผู้อยู่นั้น ได้บำเพ็ญกิริยาวัตถุ10 ประการคือ 1. บำเพ็ญทาน การให้สิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้ สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าทานมัย 2. บำเพ็ญศีลรักษากายวาจา ไม่ให้ละเมิดข้อห้าม และทำตามข้ออนุญาตสำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าศีลมัย 3.
รวมใจเข้าสู่ห้องสงบและยังรู้เหตุผลของสิ่งทั้งปวงอย่างชัดแจ้ง สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าภาวนามัย 4. ประพฤติถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เจริญชาติวัยและคุณ สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าอปจายนะมัย 5. ตั้งใจช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบของกันและกัน สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าไวยาวัจมัย 6. ตั้งใจส่งส่วนบุญที่ตนบำเพ็ญแล้วให้แก่ผู้อื่น สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าปฏิทานมัย 7. พลอยยินดีในส่วนบุญที่ผู้อื่นบำเพ็ญแล้ว สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย 8. ตั้งใจฟัง จดจำคำสอนของบัณฑิต แล้วถือไปประพฤติ สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าธรรมสวนะมัย 9. ตั้งใจชี้แจงคำสอนของบัณฑิตแก่ผู้อื่น สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าธรรมเทศนามัย 10. ควบคุมความเห็นให้ตรงกับเป้าหมาย สำเร็จเป็นบุญ เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม ถิ่นที่เหมาะสมเช่นนี้ ย่อมเป็นถิ่นอำนวยให้ผู้อยู่นั้น ได้บำเพ็ญกุศลกิจเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้น ตามกำลังตามศรัทธาของตน ดังนั้น ท่านจึงเรียกการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมว่าเป็นมงคล ในที่สอง คือสถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงพระปฐมเทศนา สถานที่เจริญยมกปาฏิหาริย์ สถานที่เสด็จลงจากเทวโลก สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ มีเมืองสาวัตถีและเมืองราชคฤห์เป็นต้น จัดเป็นถิ่นที่เหมาะสม ท่านเรียกการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมนี้ว่าเป็นมงคล เพราะเป็นถิ่นอำนวยให้ผู้อยู่นั้น ได้บำเพ็ญอนุตตริยกิจ6ประการคือ 1. ให้ผู้อยู่ได้เห็นพระพุทธเจ้า เห็นสาวกของพระองค์ และเห็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และยังเห็นคุณของผู้ทรงคุณ เรียกว่าทัศนานุตตริยะ 2. ให้ผู้อยู่ได้ฟังโอวาทของพระพุทธเจ้า และสาวกของพระองค์ หรือได้ฟังคำสอนของนักปราชญ์ราชบัณฑิตอื่นอีก เรียกว่าสวนานุตตริยะ 3. ให้ผู้อยู่ได้ศรัทธาเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าสัตว์บุคคลมีกรรมทั้งดีและชั่ว ที่ตนทำแล้ว ต้องเป็นของตน เรียกว่าลาภานุตริยะ 4. ให้ผู้อยู่ได้ศึกษาศีลสมาธิปัญญา แล้วน้อมเข้าถือปฏิบัติ อบรมกายวาจาใจให้เป็นศีล ฝึกฝนใจให้เป็นสมาธิ ควบคุมความคิดให้สอดคล้องด้วยปัญญา เรียกว่าสิกขานุตริยะ ให้ผู้อยู่ 5. ให้ผู้อยู่ได้ปฏิบัติ พระรัตนตรัย หรือประพฤติ ปฏิบัติชอบ และทรงศีลทรงธรรมอื่นอีก เรียกว่าปาริจริยานุตริยะ 6. ให้ผู้อยู่ได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และคุณของผู้ทรงคุณอื่นอีกให้เป็นอารมณ์ เรียกว่า อนุสตานุตริยะ ถิ่นที่เหมาะสมเช่นนี้ย่อมเป็นถิ่นให้ ผู้อยู่นั้นได้เห็นพระผู้บริสุทธิ์ ได้ฟังโอวาทของท่าน หรือของนักปราชญ์ราชบัณฑิตอื่นอีก ได้ศรัทธาปสาทะ ได้ศึกษาไตรสิกขา ได้ปฏิบัติท่าน และได้ระลึกถึงคุณของท่าน ซึ่งแต่ละอย่างอย่าง เป็นสื่อนำให้ละโทษ และบำเพ็ญคุณความดีอย่างนี้ ดังนั้นท่านจึง เรียกว่าการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เป็นมงคล 3. ในที่ 3 มัชฌิมประเทศ ซึ่งเป็นที่อุบัติของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และสาวกพุทธอุปถาก พุทธมารดา พุทธบิดา และพระเจ้าจักรพรรดิ จัดเป็นถิ่นที่เหมาะสม มวลชนอยู่ในถิ่นเช่นนี้ มีโอกาสได้รับโอวาทของพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ เพียงเมื่อตั้งอยู่ในศีลห้า ก็มีสวรรค์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ถ้าได้รับโอวาทของพระพุทธเจ้า และสาวกของพระพุทธเจ้า ก็มีสวรรค์และพระนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ดังนั้นการอยู่ในถิ่นเช่นนี้ เรียกว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุให้ผู้อยู่นั้น ได้สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ เมื่อเราได้ทราบลักษณะของถิ่นที่เหมาะสม ในคัมภีร์ดังกล่าวแล้ว ควร ควรหาความเข้าใจในลักษณะของถิ่นที่เหมาะสม นอกนั้นต่อไป เบื้องต้นได้กล่าวว่า เทศะนั้น หมายถึงถิ่นทั่วไปจะอยู่ในบ้านในเมือง หรือในประเทศถิ่นที่เหมาะสมแล้วก็ตาม ที่ แต่พื้นที่ ที่ตั้งภูมิลำเนาที่อยู่ในบ้านในเมืองหรือในประเทศนั้นๆอาจเป็นพื้นที่เหมาะสมก็มีไม่เหมาะสมก็มี เราต้องเลือกตั้งภูมิลำเนาในพื้นที่อันเหมาะสม เมื่อเลือกได้แล้ว ต้องปรับปรุงตน ให้คู่ควรแก่ที่เหมาะสมซึ่งมีสองประเภทคือ 1. ถิ่นที่เหมาะสมภายนอก หมายถึงถิ่นที่มวลชน ตั้งภูมิลำเนาเป็นที่อาศัย เมื่ออยู่ในถิ่นนั้นไม่นิ่งนอนใจ เร่งรัดพัฒนาชีวิต ให้มีหลักฐานมั่นคง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินและคุณความดี ก็จะเป็นมงคลคู่ควรแก่ถิ่นที่อาศัย ถ้าผู้อยู่ ชะล่าใจมัวแต่กระยิมอยู่ ว่า ตนได้อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นมงคลแล้วไม่เร่งรัดพัฒนาชีวิตให้เกิดคุณประโยชน์อะไรเลย ดีแต่กินกินนอนนอนเที่ยวเตะไปมิหนำซ้ำยังประพฤติเลวทรามแทนที่จะเป็นมงคล แต่กลับเป็นอัปมงคลแก่ตน ถิ่นที่เหมาะสม จะช่วยผู้ชะล่าใจ หาได้ไหม เพราะถิ่น จะชื่อว่าดี อยู่ที่คนในถิ่นเป็นคนดี ถ้าคนในถิ่นเป็นคนเลวแล้ว ถิ่นนั้น ก็จะดีไม่ได้ ธรรมดามีว่า พื้นที่จะดีขึ้น อยู่ที่ต้องฟื้นต้องไถต้องหว่าน ต้องปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ แม้ตัวบุคคลก็เช่นกัน ต้องฝึกฝนอบรม ให้เกิดความมั่นคงด้วยทรัพย์สินและคุณความดี มิใช่ว่าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมแล้ว ก็จะเป็นคน มั่งคั่งสมบูรณ์ขึ้นทีเดียว เพราะคนดีอยู่ที่ประพฤติ คุณธรรมความดี และดีจริง ดียิ่งกว่าถ้อยคำสรรเสริญกันว่าดี แม้คนชั่ว ก็อยู่ที่ประพฤติชั่วและชั่วจริง ชั่วยิ่งกว่าถ้อยคำติเตียนว่าชั่วเสียอีก พึงทราบว่า คนดี มีภูมิธรรมสูงแล้วถึงจะอาศัยบ้านเล็กๆอยู่ก็เป็นมงคล เพราะบ้านหลังนั้น ได้สมญาว่าบ้านผู้ดี ส่วนคนที่ ส่วนคนที่ใจอบอุ่นดีกว่าคนชั่ว ใจต่ำ ประพฤติแต่สิ่งอัปมงคล ซึ่งอยู่ในบ้านใหญ่โตละโหฐาน ผู้คนผ่านไปมาต่างก็ชี้บอกกันว่าบ้านคนชั่ว อันคนดีนั้นแม้ถูกธรณีกลบ แต่ธรณีก็ไม่อาจคุมชื่อของคนดีนั้นไว้ได้ ต้องแยกช่องให้ชื่อของเขา กลับตลบขึ้นมา ส่งกลิ่นหอมหวนชวนชมอยู่ทุกเมื่อ 2. ถิ่นที่เหมาะสมในภายใน หมายเอาอัตภาพของมนุษย์ที่สมประกอบ มีอวัยวะสมบูรณ์ทุกส่วน อัตภาพของมนุษย์ ที่สมประกอบนี้เอง ชื่อว่าถิ่นที่เหมาะสมภายใน ได้จัดเป็นมงคลอยู่ในตัว คนผู้ได้อัตภาพที่สมประกอบแล้ว เร่งสร้างตนให้เป็นคนดีมีหลักฐาน อุ่นหนาฝาคั่ง ดังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ คือเป็นคหบดีก็ มี เป็นเศรษฐีก็มี เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็มี แม้เป็นเทวดาอินทร์พรหมเสวยทิพสมบัติ หรือเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เสวยโลกุตตรสมบัติก็ล้วนแต่อาศัยอัตภาพนี้ทั้งสิ้น คุณความดีชั้นโลกิยะและโลกุตระ ก็คู่ควรแก่อัตภาพมนุษย์ทุกประการ แต่เขาไม่สำนึกในคุณความดีใดๆ ดังคำโบราณว่า จำพวกเนื้อปองหญ้าและน้ำมิปองทอง จำพวกลิง ปองผลไม้มิปองแก้ว จำพวกหนู ปองของสกปรกมิปองของหอม แม้คนเลวก็ปองแต่บาป หยาบช้ามิได้ปองความดีเลย ที่จริง คนดีสร้างโบสถ์บ้าง สร้างโรงงานบ้าง สร้าง คลังสินค้าบ้าง แต่คนเลวมุ่งอาศัยอัตภาพที่เป็นมงคล ประพฤติชั่วทำอัปมงคลแก่ตน ชื่อว่าสร้างคุกสร้างตารางเพื่อตนเอง ไม่สำนึกว่าการทำดีรู้กันไม่พ้นประตู ส่วนการทำชั่วอื้อฉาวไปได้ไกล เหมือนสีขาวเปื้อนสีขาวไม่มีใครใส่ใจ ถ้าสีดำเปื้อนสีขาว แม้นิดเดียวก็เห็นกันทั่วไป ชื่อว่าการประทุษร้ายตนเอง หรือการทำบาปหนาแก่ตนด้วยเจตนา ยิ่งการประทุษร้ายนั้นมีผลสืบเนื่องไป ถึงลูกหลานแล้ว บาปนั้นก็ยิ่งอุกฤษเสมอด้วยอนันตริยกรรมดังคำว่า ดีชั่วสองสิ่งนี้ฤทธามากแล เป็นประดุจดวงตราประทับไว้ แม้นเราจะล่วงลาละชีพแล้วนา ดีชั่วนี้ไซ มอบให้เป็นตรา ดังนั้นเราทุกคนชอบมงคลและทุกคนเกลียดอัปมงคล เมื่อได้อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมทั้งภายในและภายนอกแล้ว ควรประพฤติธรรม คือทำดีพูดดีคิดดี ให้คู่ควรแก่ถิ่นที่เหมาะสม อย่าประพฤติปาปกรรม คือทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว อันก่อให้เกิดอัปมงคลขึ้นในตน จงรีบแก้ปัญหาชีวิต การละโทษและอบรมคุณความดีนี้คือวิธีแก้ปัญหาชีวิต ผู้ละโทษได้เมื่อใด ผู้ละโทษได้เท่าใดอบรมคุณความดีได้เท่านั้น ชื่อว่าแก้ปัญหาชีวิตตก ระลึกเสมอว่าการหยุดลมหายใจ เป็นการขุดหลุมฝังตนของคนตาย กิริยาวาจาใจที่ชั่วร้ายนั้น คือหลุมฝังศพของคนเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียด <coughs> ยิ่งนักของคนทั้งหลาย ถิ่นที่เหมาะสมทั้งภายในและภายนอกนี้ จะเจริญก้าวหน้าจะด้อยพัฒนาหรือล้าหลังย่อมอยู่ที่ตัวบุคคลสำคัญ ถ้าผู้อยู่เป็นคนดีปรับปรุงที่อยู่ให้ดี ให้เป็นที่ควรอยู่เป็นมงคลแก่ผู้อยู่ ถ้าผู้อยู่ไม่ปรับปรุงไม่ทำให้ดี ก็เป็นอัปมงคลแก่ตนเอง ถิ่นที่เหมาะสมนั้นมีลักษณะสมบูรณ์5ประการ ผู้ปฏิบัติพึงศึกษาดังต่อไปนี้ ถิ่นที่เป็นศูนย์กลางหมายถึงถิ่นที่รวมระเบียบแบบแผนลัทธิประเพณี ศีลธรรม วัฒนธรรม และที่มารวมกันของประชาชนในถิ่นและต่างถิ่นจากทิศทั้งสี่ เมื่อคนมารวมกันมาก ย่อมเกิดประพฤติการต่างๆ เช่นแย่งอาหารการกิน แย่งที่อยู่ แย่งคู่สวาท หรือแย่งอำนาจวาสนา มีการ ประสบการณ์ สิ่งแวดล้อมทั้งดีและไม่ดี คนฉลาดสามารถปรับตน ให้เป็นคนดีทำแต่สิ่งดีมี ชีวิตอยู่ดีกินดีแต่คนโง่มักลืมตัวกลายเป็นคนทำชั่ว ก็มีชีวิต ที่ชั่ว กินชั่ว ดังนั้น เจ้าถิ่น จึงควรเร่งรัดพัฒนาชีวิตให้มีหลักฐานจรรยาและระเบียบวินัย เมื่อคนในครอบครัวแต่ละครอบครัวมีจรรยาและระเบียบวินัยแล้ว ก็จะช่วยให้ส่วนใหญ่คือประเทศชาติก้าว หน้าเจริญได้เพราะประเทศ จะเจริญก้าวหน้าเป็นอารยประเทศอยู่ที่พลเมืองในประเทศแต่ละ คนเป็นอารยชน แม้ความเป็นอารยชนก็อยู่ที่ ยังคงอยู่ในสภาพอนารยะ แม้ความเป็นอนารยะก็อยู่ที่ไม่มีจรรยาและระเบียบวินัยนั่นเอง โปรดอย่าลืมว่าจิตใจที่อยู่ในระเบียบวินัยชื่อว่าเป็นวิหารของพระ ถ้าจิตใจ ออกนอกระเบียบวินัยแล้ว จิตใจนั่นเองก็ควรเป็น วิหารของพระถึงจะกลายเป็นถ้ำของโจร ความเจริญก้าวหน้าของชาติและศาสนา อยู่ที่การพัฒนา <coughs> อยู่ที่การพัฒนา หาอยู่ที่แต่พูดอย่างเดียวไม่ ควรแปลคำพูด ที่พูดกันมานานแล้วออกมาเป็นการกระทำเถิด จะได้ชื่อว่าลงมือร่วมกันพัฒนา ชาติบ้านเมืองของตน 2. ถิ่นที่มี การอาชีพสะดวกหมายถึง ถิ่นที่ทำเลทำมาหากินได้ง่าย ช่วยให้ผู้อยู่ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ไม่มุ่ง ต่อการค้ำจุนผู้อื่นแต่อย่างเดียว เร่งรัดก่อสร้างตนให้เป็นหลักแหล่ง มีบ้านเรือนเป็นของตน มีที่ดินเป็นของตน เมื่อที่อยู่แต่ละคน พึ่งตนเองสร้างหลักฐานได้แล้ว แม้จะพึ่งผู้อื่นบ้าง ก็มีคุณความดีพอที่จะพึ่งพาอาศัยได้ และอำนวยให้ผู้อื่นเป็นที่พึ่งของตนได้ด้วยทั้งนี้ ก็เท่ากับตนพึ่งตนเอง คือพึ่งคุณความดีของตนเองซึ่งช่วยให้เขาพอยินดีในตน และช่วยตนเองได้ ก็ช่วยครอบครัวช่วยคณะญาติ เพื่อนร่วมบ้านและช่วยชาติได้ สำนึกเถิดว่าชีวิตที่รบความชั่วชนะ เป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียง แต่ชีวิตที่รบความชั่วแพ้ เป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสีย เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชาติ ไม่ใช่อยู่ที่การแต่งตัวหรูหรา แต่อยู่ที่การประพฤติคุณงามความดี อย่าครองชีวิตอยู่ด้วยกาลเวลา แต่จงครองชีวิตอยู่ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ถิ่นที่สามคือถิ่นที่มีการศึกษาสะดวก การศึกษาเป็นเครื่องส่งเสริมความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม ทำให้คนเป็นคนฉลาดคิดหาเหตุผลได้ นำให้เข้าใจซาบซึมในสิ่งต่างๆ ซึ่งอยู่รอบตัวและช่วยให้สามารถประกอบสรรพกิจได้ดี ซึ่งจะบันดาลให้เกิดผลแก่ตนและชาติ เร่งเร้าให้ศึกษาความคิด คิดชอบทำชอบ เห็นใจ หรือรู้ใจคนอื่นในทางที่ชอบ ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่น และเข้าร่วมกันช่วยเหลือผู้อื่นในทางที่ชอบ ทำให้สถานะของตนและชาติมีสภาพที่ดี โปรดจำไว้ด้วยว่า วิทยาช่วยให้คนเลื่อนลอย แต่อย่าลืมว่าวิทยาอาจทำให้คนล่มจมได้ เหมือนน้ำชะลอให้เรือลอยได้ และก็อาจทำให้เรือจมได้ด้วย จึงควรเลือกใช้วิทยาที่ถูกกาลเทศะ ถ้าได้รับการศึกษาอบรมที่ถูกที่ จะเป็นผู้พร้อมด้วยปริยัติและปฏิบัติ ถ้าให้การศึกษาอบรมไม่พอและผิดที่ ก็อาจเป็นลูกหลานหว่านเครือของโลกที่ป่าเถื่อนโหดร้าย 4. ถิ่นที่มีศาสนาประกาศสัจธรรม หมายถึงถิ่นที่มีศาสนาสอนให้ละโทษ สอนให้อบรมคุณความดีและสอนให้ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด อันเป็นหลักประพฤติดีปฏิบัติชอบของมวลชน พึงทราบว่าศาสนาเป็นมูลฐานของการศึกษาที่ชอบ เมื่อศาสนาคือการศึกษาที่ชอบ แม้การศึกษาที่ชอบก็คือศาสนาจนแยกกันไม่ออกแล้ว เราจะจำกัดให้ศาสนา แต่เฉพาะในวันพระในโอกาสที่ลำบากยากเข็ญหรือ ในวัยชราที่ใกล้จะถึงความตายเท่านั้น ดูจะเป็นการไม่ชอบเลย และเราดูเหมือนจะดูหมิ่นดูแคลนพระศาสนา หรือเยาะเย้ยผู้ปฏิบัติตาม ศาสนาก็จะเป็นความผิด อัน จะโทษใครไม่ได้ ความจริงศาสนาเป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่ทุกวัน เริ่มตั้งแต่รู้เดียงสาเข้าโรงเรียน จนตลอดชีวิต ถ้าขืนแยกศาสนาออกจากการศึกษาแล้ว ก็จะเป็นผลร้ายต่อเยาวชน เพราะศาสนาเป็นการศึกษาที่ชอบ นำให้คนตั้งอยู่ในความคิดที่ชอบ ความคิดที่ผิด เกิดแต่การศึกษาที่ผิด ถ้าเรา จะหลีกให้พ้นความคิดที่ผิด ก็ต้องหมั่นฝึกฝนเยาวชนด้วยศาสนาเสียแต่ต้น เพื่อปิดช่องมิให้ความคิดที่ผิดเกิดขึ้นได้ รู้ตัวเสียเถิดว่าศาสนาทำให้อนารยะเป็นอารยะ สมัยโหดเหี้ยมป่าเถื่อนสิ้นสุดลง สมัยเกษมสารจะย่างเข้ามาแทน น้ำไหลพุ่งตัดกระแสเบียดน้ำสมุทร แต่ในวาระสุดท้ายก็จะถูก กลืนหายไปในความเป็นอารยะ คนดูหมิ่น ศาสนาเมื่อมั่งมีสีสุขแล้ว มักจะลืมพระ แต่เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากก็จะบ่นเพ้อสมสารไปหาพระ 5. ถิ่นที่มีคนทรงศีลทรงธรรมทรงวิทยาคุณมาก หมายถึงถิ่นที่มีนักปฏิบัติทรงศีลทรงธรรมมาก มีใจสูงมีใจระเบียบเรียบร้อย มุ่งให้เป็น คุณประโยชน์แก่ตนและเพื่อนมนุษย์ มีการปฏิบัติตามเหตุผลมีสติปัญญาแนบไป ด้วยการ ทำพูดคิด มีศีล มีศีลธรรมประจำตนใช้สัจธรรมเป็นมรรคา มีสัมมาอาชีพเป็นอุดมคติ ซึ่งรักยิ่งกว่าชีวิต <coughs> มีน้ำใจสุจริตแน่นเหนียวมั่นคงเคารพในผลประโยชน์ของผู้อื่นเหมือนของตน ทำดีเป็นกายสุจริตพูดดีเป็นวจีสุจริตคิดดีเป็นมโนสุจริต ซึ่งตนและผู้อื่นติเตียนตนไม่ได้เลย แม้ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วก็ยังสรรเสริญ คนทรงศีลทรงธรรมทรงวิทยาคุณ ยิ่งมีความรู้ยิ่งอ่อนโยน ดังต้นไม้มีผลดก น้อมกิ่งลง ส่วนคนทนงยิ่งมีความรู้ยิ่งแข็งกระด้าง น้อมไม่ลง เหมือนไม้แห้ง อ่อนไม่เป็นได้แต่หักท่าเดียว คนยินดีในบาปเขามักจะเห็น บาปเป็นดังน้ำผึ้ง แต่มองไม่เห็นทุกข์อันจะตามมา เหมือนปลามองเห็นแต่เหยื่อไม่แลเห็นเบ็ด ประมวลความ ถิ่นที่มีลักษณะสมบูรณ์5ประการ คือถิ่นที่เป็นศูนย์กลาง ถิ่นที่มี การอาชีพสะดวก ถิ่นที่มีการศึกษาสะดวก ถิ่นที่มีศาสนาประกาศสัจธรรม และถิ่นที่มีคนทรงศีลทรงธรรม และทรงวิทยาคุณมาก ชื่อว่าเป็นถิ่นที่เหมาะสม พระพุทธองค์ทรงเรียกถิ่นที่เหมาะสมนี้แหละว่า เป็นมงคลยอดชีวิต เพราะเป็นปัจจัยให้ผู้อยู่นั้น ได้ตั้งตนเป็นหลักฐานทั้งทางโลกและทางธรรม ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ขออาราธนาคุณ พระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ และขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสิริ สวัสดิ์พิพัฒนมงคล